ใครยังไม่รู้ว่าอาจารย์แขกก็เคยสร้างรุ่นนี้มาแล้วก็ทำให้อาจารย์มีเงินมหาศาลด้วย
ใช่ค่ะ
การสร้างของเราไม่ได้สร้างแบบพร่ำเพรื่อสร้างทุกครั้งก็ต้องเป็นปรากฏการณ์ที่ท่านมาสั่งในนิมิตหรือมีเหตุการณ์ต่างๆมาบอก
อืม
เป็นเทพที่อยู่เหนือฟ้าเหนือดินเป็นผู้ที่ลิขิตฟ้าลิขิตดิน
อืม
ห้ามฟ้าห้ามดินได้จนถึงขั้นว่าเหนือฟ้าเหนือดิน
อืม
เอามาคุมชะตาชีวิตมนุษย์ที่ยังอาศัยอยู่บนดิน
อืมอืม
ในพื้นดินทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบอกว่าให้ใส่เข้าไปด้วยเราไม่ได้นึกจะใส่ก็ใส่เอง
ใช่ ใช่
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมาจากสยามครับแล้วก็ผู้ที่สนใจศาสตร์ความเชื่อ ต่างๆในรายการมาจากสยามนะครับ
ครับ
วัตถุมงคลที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับเป็นวัตถุมงคลที่เป็นช่วง เวลาแห่งความเหมาะสมในการสร้าง
อืม อืม ครับ
ในช่วงเริ่มศักราชปี
65 อืม
2565 ณปัจจุบันนี้ปีเสือเนี่ย
ใช่
ใน วิชาหลายๆวิชาศาสตร์ความเชื่อหลายๆแขนง บอกว่าเป็นช่วงแห่งการเข้าสู่ยุคมืด
อืม
เนื่องจากว่าในปรากฏการณ์ปี 2564 มีปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์กับอมพระอาทิตย์ในเดือนเดียวกันในเต็มดวง
ใช่ ใช่
ทั้งพระจันทร์และก็พระอาทิตย์
อืม
ค่ะ
อันนั้นก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์การสร้างราหู
อืม
ของรายการมาตัสยามที่ผ่านมาก็คือราหูผ่าตะวันโชติช่วง
ใช่
ในครั้งนั้นในการทำพญาราหูเนี่ยเราได้คำแนะนำจากเทพองค์หนึ่งในสมาธิก็คือองค์จตุคามรามเทพ
อืม
ถ้าใครติดตามเราจะรู้ว่าเราเป็นผู้ที่สร้างองค์พ่อจตุคามรามเทพมานานมากยุคแรกๆแล้วก็การสร้างของเราไม่ได้สร้างแบบพร่ำเพรื่อสร้างทุกครั้งก็ต้องเป็นปรากฏการณ์ที่ท่านมาสั่งในนิมิตหรือมีเหตุการณ์ต่างๆมาบอก
ใช่ใช่ อืม
เราก็ถึงจะทำการสร้าง เหมือนกันในรุ่นนี้เนี่ยเป็นองค์พ่อที่ ในช่วงของวิกฤตการณ์ที่เรียกว่าเป็นช่วงของการผ่าตะวันและให้ชีวิตโชติช่วง
อืม
ท่านก็เลยให้เราสร้าง องค์รูปลักษณ์เคารพของท่านเนี่ยในปางนั่งมหาราชลีลา ในการที่มีนั่งอยู่บนบัลลังก์พญานาคเหมือนเป็นผู้ปกป้อง
อืม
ป้องกันคุ้มภัยพยันตรายต่างๆเราก็เลยได้สร้างองค์พ่อออกมาในรูปลักษณ์ของ
อืม
นั่งปางที่เราเห็นกันในจอขนาดนี้นี่แหละ
อ่าครับ
เพื่อว่า ตามเคล็ดวิชาความเชื่อของจตุคามศาสตร์ในสมัยก่อน ถามว่าทำไปเพื่ออะไรเพราะว่าปรากฏการณ์ณปัจจุบันเนี่ยเป็นช่วงปรากฏการณ์ที่เราต้องฟันฝ่าอุปสรรคแบบรุนแรง
อืม
ต้องใช้กำลังในชีวิตเนี่ยอย่างเต็มที่เราถึงจะผ่าฟันอุปสรรคต่างๆณต่อไปนี้ได้
อืม
เราก็เลยได้สร้าง รุ่นนี้ขึ้นมาในรูปลักษณ์ขององค์พ่อในแบบฉบับเนื้อนวโลหะมหาชนวน
อืม
กรรมวิธีการสร้าง ก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้เพื่อฝ่าฟันปัญหา ชีวิตตัวเองในปี 65 ได้อย่างอยู่รอดปลอดภัย
ครับ
ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นจตุคามและทำไมถึงต้องเป็นผ่าตะวันและโชติช่วง
อืม
จตุคามเนี่ย เป็นเทพที่อยู่เหนือฟ้าเหนือดินเป็นผู้ที่ลิขิตฟ้าลิขิตดิน
อืม
ห้ามฟ้าห้ามดินได้จนถึงขั้นว่าเหนือฟ้าเหนือดิน
อืม
แล้วก็อย่างปรากฏการณ์ก่อนหน้านี้ที่เคย fever มาในช่วงจตุคามรุนแรงเนี่ย เราจะเห็นว่าทุกพิธีขององค์พ่อเนี่ย
ทรงกฎ
จะเป็นพิธีปรากฏการณ์ที่มีปรากฏการณ์เหนือฟ้าเหนือดินอยู่ตลอดเวลา
อืมใช่
คนที่ไปบูชาเนี่ยก็จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในชีวิตตัวเองได้
อืม
อย่างง่ายๆแล้วก็น้อยคนมากที่ปัจจุบันเนี่ยที่ยังสามารถสื่อกับองค์พ่อหรือว่าองค์พ่อท่านมาสั่งงานทำงานเพื่อช่วยลูกหลานผู้ศรัทธาหรือลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาท่านเนี่ย
อืม ครับ
ให้ฝ่าฟันปัญหาออกไป
ครับ
เราก็เลยถือว่าได้รับเทวะองค์การจากท่านมาในการสร้าง องค์พ่อในรุ่นนี้
อืม
ตั้งแต่ปี 47 เราไม่เคยสร้างองค์พ่ออีกเลย
โอ้โห อ๋อรุ่นสุดท้ายที่การสร้างคือ 47 ใช่ไหม
ก็คือรุ่นสองพระธาตุศรีวิชัย
อ่าสองพระธาตุศรีวิชัย
ที่เราทำนะแล้วก็หลังจากปีช่วงนั้นก็เป็นช่วงสถานการณ์ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านเมืองพิษเศรษฐกิจ
อ่าใช่
แล้วก็มาครั้งเนี้ยเป็นอีกปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งที่องค์พ่อได้มาให้สร้าง
อืม
ในรูปเคารพท่านเพื่อเอาไปให้พวกลูกศิษย์ลูกหา คนที่เคารพศรัทธาท่านเนี่ยเอาไปใช้เพื่อฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค
ครับ
และเศรษฐกิจ
ครับ
องค์พ่อเนี่ยท่านไม่เคยห่างหายไปไหน มีแต่เราเองเท่านั้นเองที่เราว่าเราลืมท่านแต่ท่านไม่เคยลืมลูกหลานท่านเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นในการที่เราจะใช้ วัตถุมงคลเพื่อเอาชีวิตตัวเรารอดในเรื่องต่างๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราต้องเลือกเฟ้นเลือกหาพวกเนื้อหาพิมพ์ทรงชนวนมวลสารรวมถึงเจตนาในการสร้างเนี่ยให้ชัดเจน
อืม
เพราะเราพกวัตถุมงคลเพื่อหวังให้ตัวเรารอดพ้นจากวิกฤตการณ์ต่างๆในวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยองค์พ่อเนี่ย
ครับ
ข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็นเราเป็นกวง
กึ่งไว้อ่า
เป็นกวงแล้วก็อุดผงอุดชนวนมวลสารแล้วก็มีฝาปิด
อืม
รันเลขรันโค้ดเรียบร้อย
อืมอืม
ที่อย่างที่เราเห็นเนี่ยที่ฝาเนี่ยจะมียันตัวหนึ่งเขาเรียกว่ายันหัวใจธรณีเป็นผู้ที่คุมดิน
คุมดิน
คุมชะตาชีวิตมนุษย์ท่านประทานยันตัวนี้มาเพราะว่าให้ไปอยู่ในองค์ท่านรุ่นนี้เพื่อเอามาคุมชะตาชีวิตมนุษย์ที่ยังอาศัยอยู่บนดิน
อืมอืม
ในพื้นดินทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ถือเป็นวัตถุมงคลที่ ไม่ควรมองข้ามไม่ควรมองข้ามด้านหลังของพญานาคเนี่ยจะเป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์
อืมข้างหลัง
ก็คือตอนท่านอวตารพญาราหูอวตารเนี่ยในช่วงปลายปีที่แล้วก็คือพระอาทิตย์ ราหูอมพระอาทิตย์เต็มดวงแล้วก็ราหูอมพระจันทร์เต็มดวง
อ่าแล้วพระจันทร์ อืม
ในวันพระทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าผ่าตะวัน
อืม
แล้วก็เหนือดวงโชติช่วง
อืม
ส่วนข้างล่างของฐานองค์พ่อเนี่ยล้อมรอบด้วยนักษัตริย์ปีทั้ง12 ปี
อ๋อทั้ง 12กษัตริย์เลย
ก็คือแทนปีเกิดของแต่ละคนที่จะบูชาท่าน
คือจะได้ใช้ได้ทุกปีอ่ะ
ใช้ได้ทุกปีเราก็จะใช้ได้ทุกปีวัตถุมงคลรุ่นนี้นี่เรา
อืมใช้ได้ทุกปี
ให้คน เอามาใช้บูชาเนี่ยเรา ตั้งใจไว้ว่าจะให้บูชาอยู่ที่ราคาองค์ละ 1,000 บาทพอ
อืม
ในราคาองค์ที่ 1,000 บาทพอ ถือเป็นเนื้อนวโลหะมหาชนวนที่มีขนาดใหญ่
ใหญ่และถูก
และที่สำคัญคือ2ถอดนะ
อ๋อสองถอดเหรอ
ประกอบก็คือองค์ท่านก็ส่วนองค์ท่านนาคก็ส่วนนาค
อ๋อ ใช่ใช่ ถึงว่าเนี่ยมัน
เอาเคสที่ว่า
มีจุดเชื่อมอยู่
ปกติแล้วเป็น2ชิ้น
อ่า
เหมือนกับฟ้ากับดิน
อืมอืมอืม
ตัวท่านอยู่บนฟ้าพญานาคอยู่ในน้ำ
คือองค์พ่อชิ้นหนึ่งพญานาคชิ้นหนึ่งอ่าอ่า
พญานาคชิ้นหนึ่งแล้วก็ยังอุดตูดอีกชิ้นหนึ่ง
และอุดของที่อาจารย์อุดนี่คือมวลสารนะครับ
มวลสารนี่เป็นผงจตุคามปี
โอ้โห
30เป็นผงไม้ตะเคียนปี 30 เป็นผงรุ่นแรกเลยแล้วก็ยังมีพวกแร่อาถรรพ์
คือผงรุ่นแรกเลยใช่ไหมอาจารย์อืม อืม
ผงอาถรรพ์ชนวนมวลสารต่างๆและที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ มีเส้น ไม่ใช่มีเส้นมีจีวร มีจีวรของพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันด้วย
อืม โอ้โหโหโอ้
จีวรพ่อท่านคล้ายพ่อท่านคล้ายดีไงคือวาจาสิทธิ์
วาจาสิทธิ์อ่าใช่
เป็นผู้ที่บารมีถึงที่สุด
ใช่ใช่
เราก็ได้อัญเชิญมาไว้ที่ด้านนี้ด้วยเพราะว่า ท่านบอกว่าให้ใส่เข้าไปด้วยเราไม่ได้นึกจะใส่ก็ใส่เอง
ใช่ ใช่
องค์พ่อได้มาบอกในนิมิตว่าให้ใส่เข้าไปด้วยเราก็ได้ใส่เข้าไป
พอรุ่นต่างๆที่อาจารย์เคยสร้างเนี่ยเมื่อก่อนองค์พ่อมาระบุมวลสารที่ให้อาจารย์ไปหา
ทั้งหมดเลยชนวนมวลสารทุกอย่าง
อาจารย์ ถ้า ก็มีโปสเตอร์อยู่นะที่อาจารย์ไปตามหาเองแม่น้ำน้ำมันไปเอาน้ำแม่น้ำสายนี้
ใช่ตามหา แล้วก็
ดินไม่ตรงนี้
ผงที่ทำจตุคามรุ่นสองพระธาตุเนี่ย
ครับ
ก็ใส่ลงไปอยู่ในใต้ฐานนี้ด้วยใส่ลงไปในใต้ฐานนี้ด้วย
อาจารย์ก็ใส่ในนี้ใช่ไหม องค์ที่อาจารย์ไปตามหามวลสารทั้งหมดใช่ไหมอ๋อ
ทั้งหมดเลยดิน7 ท่าน้ำ7ที่ใส่ลงไปในนี้ทั้งหมด
เออ คืออาจารย์ก็ใส่ในนี้ให้ด้วยอืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจตุคามวันนี้นี่ เราจะเห็นว่าในช่วงนั้น fever เพราะว่าคนลำบาก
ใช่ใช่ใช่
ท่านพาให้คนลำบากหลายๆชีวิตอยู่รอดปลอดภัยมาได้ยันทุกวันนี้
อืม อืม
แล้วก็พอเกิดปรากฏการณ์ทั้งบ้านเมืองและธรรมชาติในแนวนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าตอนนี้จตุคามกลับมาราคาแพงมาก
ใช่ใช่ใช่
ราคาแพงไม่แพ้ตอนท่านอยู่แล้ว fever มากๆนะยุคนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจวัตถุมงคลที่เป็นกระแสณตอนนี้ แล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่เอามาใช้ได้จริงณช่วงวิกฤตการณ์ณตอนนี้ ก็เราแนะนำเลยจตุคามรุ่นผ่าตะวัน โชติช่วง ในรายการมาจากสยามให้เช่าบูชาอยู่ในราคาที่ 1,000 บาท
1,000 บาท
ในเทปนี้ก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่องค์พ่อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อย่างไรแล้วทุกคนก็ไม่ควรพลาด